อ่าสเต็มวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ วันนี้เล่นเรือปอกปอกครับ
ทำไมเขาเรียกว่าเรือป๊อกป๊อกกันลูก
เพราะว่าเวลาเขาโดนไฟแล้วเขาจะปอกปอกครับ
อ๋อเรือลำเนี้ยมันจะวิ่งได้ยังไงครับ
มันจะวิ่งได้โดยเราจุดไฟแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปครับ
เป็นพลังงานอะไรครับที่มันวิ่งไปเนี่ย
เป็นพลังงานไฟครับ
พลังงานไฟพลังงานไฟเนี่ยเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าพลังงานอะไร
ครับ พลังงาน
ความร้อนใช่ไหม
ความร้อนครับ
แล้วไฟเราจะเอามาจากตรงไหนครับ
มาจากนี่ครับ
ครับอ่าแล้วต้องทำยังไงครับเวลาเล่นเรือลำนี้
เวลาเราต้องจุดไฟครับแล้วก็ แล้วเราก็ใส่ลงไปตรง ตรง ตรงนี้ครับ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะครับ ลงไปปริมาณแค่นี้เดียวครับ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นที่นะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
ได้ครับ
ดูข้าง
ไปดูไปดูที่ไหนครับ
ดูข้างล่างครับ
อ่าเดินนำไปเลยครับ อ่าลองตอบเลยครับพลังงานคืออะไร พลังงานคืออะไรที่เราได้เรียน
พลังงานคือพลังงาน ลมครับ แล้วก็น้ำครับ แล้วก็ฝนครับ แล้วก็น้ำท่วมครับ
พลังงานเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
มีประโยชน์อย่างเช่นพลังงาน พลังงานแสงอาทิตย์ก็ทำให้เราตากผ้าได้ตากผ้าแห้งครับ แล้วพลังงาน พลังงานไฟก็ทำให้เราทำกับข้าวได้ครับ ส่วนพลังงานน้ำก็ทำให้ พลังงานน้ำก็ทำให้เราได้อาบน้ำได้กินน้ำครับ
อ๋อมันก็ทำให้ชีวิตเรามีประโยชน์มากขึ้นใช่ไหม
ครับ
แล้วหนูคิดว่าถ้าเราไม่มีพลังงานเนี่ยถ้าถ้าโลกเราไม่มีพลังงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เราจะเกิดโลกเราจะสูญเสียหายครับ
เราจะสูญเสียหายเพราะเราจะไม่สะดวกใช่ไหม
ครับ
อืมแล้วสเต็มคิดว่าแต่ละวันเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากพลังงานยังไงบ้าง
ใช้ประโยชน์จากพลังงานโดยการทำกับข้าว ตากผ้า อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ อาบน้ำ แล้วก็ใช้ทำแล้วก็ใช้สว่างในบ้านเปิดไฟสว่างในบ้านครับ
อืมพลังงานและพลังงานอะไรที่มันทำให้รถเราเคลื่อนที่ไปได้เนี่ย
พลังงานน้ำมันครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ารถจะเคลื่อนที่ไปได้ก็ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าพลังงานพวกนี้หมดไปจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
จะเกิดรถเราจะขับไม่ได้ครับ
ขับไปได้เนาะแล้วแล้วมันมี
เหมือนเหมือนเวลาเหมือนเวลาเราไม่มีข้าวกินแล้วเราแล้วเราก็จะเจริญเติบโตไม่ได้เราก็จะโตเท่าเดิม
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า โลกเราไม่มีพลังงานเนี่ยเราก็จะโตเท่าเดิม
ครับ
แต่จริงๆมันไม่โตเท่าเดิมหรอกรู้ป่ะเพราะว่าชีวิตเราเราดำเนินต่อไปแต่ละวันเนี่ยชีวิตเราก็ต้องใช้พลังงาน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพลังงานเลยเราไม่กินข้าวเลยอ่ะสเต็มว่าเราจะโตเท่าเดิมไหมล่ะ
ไม่ครับ
ทำไมล่ะ ถ้าเราไม่กินข้าวเลยเราก็ไม่มีพลังงานเราก็ไม่มีชีวิตอยู่ได้เราก็หิวใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพลังงานมีประโยชน์ถ้าโลกเราขาดพลังงานปั๊บชีวิตเราก็จะอยู่ไม่ได้
ครับ
ใช่ป่ะแล้วมันมีพลังงานสะอาดไหม
เนี่ยครับ
ยกตัวอย่างพลังงานสะอาดให้ฟังหน่อยค่ะ
พลังงานสะอาด
พลังงานสะอาดเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
พลังงานสะอาดก็คือพลังงานที่
พลังงานสะอาดคืออะไรครับ
พลังงานสะอาดก็มีทั้ง แสงอาทิตย์และก็แสงและก็แผ่นโซลาร์เซลล์ครับและก็กังหันลมครับ
อ๋อพวกกังหันลมใช่ไหมที่เขาเรียกว่าพลังงานสะอาดนะเพราะอะไรหนูรู้ไหม
เพราะว่าเขาเพราะว่าเขาไม่มีไฟไม่มีไฟไม่มีอะไรครับ
อ๋อเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีอะไรครับมันใช้แล้วใช้แล้วไม่หมดไปใช้แล้วไม่ไม่หมดไปเอากลับไปใช้ได้
ครับ
แล้วมันทำให้ไม่มีควันพิษเลยเรียกว่าพลังงานสะอาด
ครับ
ใช่ป่ะมันทำแล้วมันไม่เกิดมลพิษ
ครับ
นะครับอ่ะคราวนี้เราพร้อมจะเรียนเรื่องอื่นยัง
พร้อมนะครับ
ดีมากเลย